อ่ะแล้วไม่มีใครไอ้ร้องเพลงเลยเหรอ ไปแล้วไปแล้ว ไปนะ โอ้เดินเร็วจะดับ เราไปจุดไฟข้างหน้าไหม ระวังเสียงดับ มีไหมครับ ไม่ร้องเพลงกันเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอทั้งกล่อง จะเป่ายังไงลูก น้องเอาคืนด้วยลูก คืนลูกคืน
เข้ามาใกล้ๆได้นะครับขยับเข้ามาเลยครับ
อยากได้ อยากได้ นายนายน้องอยากได้ไหน
คืนด้วยลูก
คืนด้วยนะคืนด้วยนะอยาก bye bye เลย
อย่าร้องอย่าร้อง
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ต้องแบบขึ้นจาก
อะไรนะ พูดแล้ว โอเคเห็นหรือยัง
เอ้ย
น่ารักอ่ะ
ไหน
โอเค
เดี๋ยว เรา bye bye น้องนะครับ แล้วน้องมีของที่ระลึกมาด้วยนะครับ ส้มคนละหนึ่งลูกนะครับ
เออ ก็จะแย่งกันทำไม
ฝาง
เออ
อร่อยไหมคะส้มฝาง
เยี่ยมเลย หวานหวาน
สาวฝางเลย
เออ เรา
แล้วก็อย่าลืมรับลูกที่ท้ายแถวนะครับสำหรับพี่ที่ได้รางวัลสองคนนั้นที่เป็นลูกนะครับ เดี๋ยวเป็นตอนท้ายนะครับผม ได้ครับเป็นแถวไหนม้วนแถวได้มาเลยครับสตาฟ